คุณครูคะขออนุญาตค่ะ คุณครูคะหนูนำแบบฝึกหัดเมื่อวานนี้มาส่งครูค่ะ
เอาดีมากครับไหนก็ดูหน่อยครับ อ๋อถูกหมดเลยครับดีมากครับถูกหมดเลยครับ
เพราะคุณครูทองพูนอธิบายให้พวกเราฟังได้อย่างชัดเจน พวกเราทั้งสองคนจึงสามารถทำแบบฝึกหัดนี้ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานคุณครูทองพูนบอกว่า วันนี้จะอธิบายเรื่องสมุทัยอีกค่ะ
สำหรับเรื่องสมุทัยนั้นนะครับยังมีอีกเนื้อหาหนึ่งก็คือในเรื่องของอบายมุข6เพราะว่าอบายมุข6นั้นจะนำชีวิตของคนเรานั้นไปสู่ของความเป็นทุกข์อย่างมากครับ อบายมุข6อบายมุข คือหนทางแห่งความเสื่อม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรละเว้นอยู่6ประการดังนี้ 1. ติดสุราและของมึนเมา การติดสุราและของมึนเมามีโทษดังนี้ 1. ทำให้เสียทรัพย์ 2. ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท คนเมาสุรามักจะทะเลาะกัน ตีกัน และบางครั้งก็ถึงกับฆ่ากัน คนบางคนเวลาไม่เมาก็มีความประพฤติเรียบร้อย แต่พอดื่มสุราเข้าไปแล้วต้องหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่นทุกครั้ง 3. เป็นบ่อกเกิดแห่งโรค สุราและสิ่งเสพติดทุกอย่างทำให้เสียสุขภาพบั่นทอนกำลังกาย หากเสพไปนานๆอาจทำให้ถึงแก่ความตายได้ หรือถ้าไม่ตายก็ไม่มีกำลังในการประกอบอาชีพหน้าที่การงานต่างๆ 4. ทำให้เสียเกียรติยศและชื่อเสียง คนเมาสุราอยู่เสมอ คนติดยาเสพติดย่อมไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครยอมรับนับถือ ไม่ไว้วางใจ ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย หรือไม่มีใครอยากทำงานด้วย เพราะคนเช่นนี้ ถ้าไม่มีเงินซื้อสุราหรือยาเสพติด ก็อาจจะกระทำในสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆได้ง่าย 5. ทำให้ ทำให้ไม่รู้จักอับอาย คนเมาสุราจะ กระทำสิ่งต่างๆโดยขาดสติ เพราะถูกฤทธิ์แอลกอฮอล์ครอบงำ บางคนเมื่อหายเมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตนเองที่เมานั้นได้ทำอะไรลงไปบ้าง คนที่เมาสุราอยู่เป็นนิจจึงไม่มีใครอยากเกี่ยวข้องคบค้าสมาคมด้วย 6. บั่นทอนกำลังสติปัญญา สุราและยาเสพติดไม่เพียงแต่บั่นทอนกำลังกายเท่านั้นแต่ยังทำให้สติปัญญาเสื่อมความจำไม่ดีหลงลืมง่าย ความคิดและการตัดสินใจเชื่องช้าลงเรื่อยๆ จนในที่สุดมีสภาพเหมือนกับคนที่ตายทั้งเป็น เพราะฉะนั้น โทษของสุราจึงประกอบไปด้วย6อย่างตามที่กล่าวมา อบายมุข6ในข้อที่2ชอบเที่ยวกลางคืน สมัยก่อนการเที่ยวกลางคืนหมายถึงการไปดูภาพยนตร์ดูละครไปดูเต้นรำปัจจุบันในเมืองใหญ่ๆมีที่เที่ยวมากมายเช่นสถานอาบอบนวดบาร์คาเฟ่ ไนท์คลับ ผับ และอื่นอีกมากมายการเที่ยวกลางคืนมีโทษดังนี้ 1. เป็นการไม่รักตัว คนที่ชอบเที่ยวมากย่อมทำให้ร่างกายและจิตใจไม่ปกติ ไม่อาจประกอบหน้าที่การงานได้ตามปกติและต้องเสียเงินรักษาโดยไม่จำเป็น 2. เป็นการไม่รักลูกเมียครอบครัวการไปเที่ยวบ่อยๆทำให้ครอบครัวขาดความอบอุ่นซึ่งอาจเกิดปัญหาต่างๆตามมา 3. เป็นการไม่รักษาทรัพย์สมบัติ การเที่ยวเตร่เป็นการใช้จ่ายเงินโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรทรัพย์สินมีแต่จะหมดไปอาจมีปัญหาแทรกซ้อนตามมา 4. เป็นที่ระแวงสงสัยของผู้อื่นข้อนี้เห็นชัด คนที่เที่ยวกลางคืนเป็นประจำผู้คนย่อมไม่ค่อยจะไว้วางใจ ทำให้ส่งผลกระทบไปถึงการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือธุรกิจเอกชน หัวหน้าจะไม่ไว้วางใจ ลูกน้องจะไม่เลื่อมใส 5. เป็นเป้าให้เขาใส่ความ ทำอะไรผิดเล็กน้อยคนก็จะหาว่าเพราะเที่ยวมากเพราะเที่ยว จึงเป็นเช่นนี้ทั้งที่อาจไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ 6. เป็นที่มาของความเดือดร้อนนานาชนิด เมื่อเที่ยวจนหมดเงินอาการคิดทุจริต หรือมีอารมณ์เสียบ่อยๆอาจทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยก นี่คือเหตุที่มาของโทษของการเที่ยวกลางคืน อบายมุข6ในข้อที่3ได้แก่ชอบเที่ยวดูการละเล่น การละเล่นมีความหมายดังต่อไปนี้คือ 1. มีรำที่ไหนไปที่นั่น 2. มีขับร้องที่ไหนไปที่นั่น 3. มีดนตรีที่ไหนไปที่นั่น 4. มีเสภาที่ไหนไปที่นั่น 5. มีเพลงที่ไหนไปที่นั่น 6. มีเถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น อบายมุข6ในข้อที่4ได้แก่ติดการพนัน การติดการพนันนั้นมีโทษดังนี้ 1. เมื่อชนะย่อมก่อเวรก็คือ เมื่อเล่นได้ก็ย่อมมีคนอยากแก้มือเรียกร้องให้เล่นอีก 2. เมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์คือเมื่อเล่นเสียจิตใจก็บังเกิดความเสียดายต้องการเล่นต่อไปอีก การพนันทุกชนิดทำให้คนลุ่มหลงเมื่อลองเล่นแล้วก็มักหยุดไม่ได้หนักเข้าก็ไม่เป็นอันทำการทำงานหรือศึกษาเล่าเรียน 3. ทรัพย์สินย่อมเสียหายไม่เคยปรากฏว่ามีคนร่ำรวยหรือมีฐานะดีได้ด้วยการพนันเพราะถึงแม้จะเล่นชนะ เงินที่ได้มานั้นก็มักเก็บไว้ไม่ได้นานต้องใช้จ่ายจนหมด 4. ไม่มีคนเชื่อถือ ผู้ที่เป็นนักเลงการพนันผู้อื่นย่อมขาดความเชื่อถือในถ้อยคำ มักถูกมองว่าเป็นคนหลอกลวง 5. เพื่อนฝูงดูหมิ่นไม่อยากคบค้าสมาคมเพราะกลัวจะเสียชื่อตามไปด้วย 6. ไม่มีใครอยากได้เป็นคู่ครองเพราะกลัวชีวิตครอบครัวนั้นไม่ราบรื่นเนื่องจากนักเลงการพนัน อาจจะทิ้งครอบครัวไปได้ถ้าหากติดการพนันมากๆอบายมุขในข้อที่ 5 คบคนชั่วเป็นมิตร คนเราเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับใครก็มีโอกาสที่จะมีพฤติกรรมเช่นเดียวกับเขาเปรียบเหมือนดังว่าถ้าเราอยู่ใกล้ของหอมเราก็หอมตามไปด้วย และถ้าอยู่ใกล้ของเหม็นเราก็ย่อมเหม็นตามไปด้วยดังนั้นในการคบค้าผู้ใดเป็นมิตร จึงต้องระมัดระวังให้ดีโดยพยายามหลีกเลี่ยงไม่คบคนชั่ว6ประเภทใหญ่ๆดังนี้ 1. นักเลงการพนัน 2. นักเลงเจ้าชู้ 3. นักเลงสุรายาเสพติด 4. นักลวงเขาด้วยของปลอม 5. นักหลอกลวง 6. นักเลงหัวไม้ อบายมุข6ในข้อที่ 6 เกียจคร้านทำงาน คนเกียจคร้านทำงานนั้นมักจะยกเหตุผลต่างๆนานาออกมาอ้างว่าทำงานไม่ได้เช่นอ้างว่าหนาวนักอ้างว่าร้อนนักอ้างว่าเย็นไปแล้ว อ้างว่ายังเช้านัก อ้างว่ายังหิวอยู่ ความเกียจคร้านมีโทษอย่างไรแทบไม่ต้องพูดถึงทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย ย่อมไม่เกิดความเกียจคร้าน เรียนหนังสือก็สู้เขาไม่ได้ ทำมาหากินก็สู้เขาไม่ได้ แต่หาเหตุผลมาช่วยให้สบายใจขึ้นซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ช้าก็ทราบว่าแทนที่จะสบายใจกลับเป็นทุกข์ใจมากขึ้น คุณประโยชน์ของการละเว้นจากอบายมุข ผู้ที่ละเว้นจากอบายมุข6ย่อมได้รับคุณประโยชน์ดังนี้ 1. ไม่เสียทรัพย์ไปโดยเปล่าประโยชน์ 2. ไม่หมกมุ่นในสิ่งที่หาสาระมิได้ 3. ประกอบหน้าที่การงานได้เต็มที่ 4. ชีวิตไม่ตกต่ำ 5. เป็นที่รักใคร่และไว้วางใจของผู้อื่น 6. มีพลานามัยสมบูรณ์และสติปัญญาไม่เสื่อมถอย 7. สามารถประกอบหน้าที่การงานได้ด้วยความสุจริต สำหรับอบายมุขนั้นถ้าหากว่าชีวิตของคนเรานั้นควบคุมตนเองไม่ได้ทำให้อบายมุขนั้นเข้ามาครอบงำในเรื่องของจิตใจ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเสื่อมลงหรือต่ำลง จะไปพบแต่หนทางในความเสื่อม นั่นคืออบายมุขครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่พระองค์ทรงออกผนวด เพราะพระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่แล้วมาพิจารณาหนทางดับทุกข์ใช่ไหมคะคุณครูทองพูน
ถูกต้องแล้วครับอยากรู้ไหมครับหนทางดับทุกข์ก็คือความจริงที่ว่าด้วยความดับทุกข์คืออะไร เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้มาพบครูนะครับครูจะบอกว่า ความจริงที่ว่าด้วยความดับทุกข์จะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ